พนักงานบริษัทรถยนต์ยี่ห้อดังอยู่อยุธยา โพสต์บอกใจหายวูบเลยครับ เขาจะยกเลิกโรงงานที่อยุธยา แล้วจะไปรวมกันที่ปราจีนบุรีว่าอย่างนั้นนะ รถยนต์ยี่ห้อดังกันละกัน ระดับประเทศกันละกัน นะพนักงานบอกอ้าวชิบหายแล้วกูใจเต้นตุ่มๆต่อมๆ เอาไงดีวะเนี่ยกูนะอนาคตกูจะเป็นยังไงวะเนี่ยนะเขาย้ายโรงงานแล้วนะครับ ซึ่งถามว่ามันมีผลอะไรไหมมีฮะ มีผลต่อโรงงานเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์ นะโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ป้อนให้กับโรงงานรถยนต์แห่งนี้ มีหลายโรงงานครับนะที่ว่าถามว่ายุบไปแล้วอ้าวโรงงานพวกซัพพลายเออร์เหล่านี้ ทำไงล่ะทีนี้ก็ต้องย้ายตาม นะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ยางรถยนต์นะ อุปกรณ์โช้คอัพนะผ้าเบรก กระจกนะ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอะไหล่รถชิ้นพลาสติกรถ สารพัดนะครับ นะเพราะรถยนต์คันหนึ่งนี่ต้องใช้ส่วนประกอบนี่มากมายชิปคอมพิวเตอร์นะแผงแอร์แผงโอ้โห เยอะแยะใบปัดน้ำฝนต่างๆก็ต้องย้ายไปตาม นะ ถามว่าแล้วถ้าเขาอยู่เขาจะส่งชิ้นส่วนให้ใครล่ะเขาไม่มี เขาก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร โรงงานที่จะส่งให้เขาก็ต้องย้ายตาม นะถ้าถามว่าถ้าเกิดย้ายตามแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องมีคนจะต้องตกงานสิครับ นะ คนที่เคยทำงานอยู่ประจำถิ่นตรงนี้แถวอยุธยาก็ต้องย้ายตามไปสิถ้าไม่ย้ายตามก็ต้องตกงานไปสิ วุ่นไหมล่ะครับทีเนี้ย วุ่นเลยนะ <laughs> นะข่าวก่อนนู้นเมื่อวานก่อนแอดมินก็ลงคลิปไปว่าเอ้ยโรงงานหลายโรงงานนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่า OT ตัด OT นะก็ตัดเขาเรียกว่าตัดวันทำงานให้ทำงานวันน้อยลงแล้วก็ตัด OT เพราะอะไรเพราะน่าจะ ยอดสั่งการผลิตมันน่าจะน้อยลง นะครับ นะเดี๋ยวรอดูตัวเลขครับรอดูตัวเลขว่าสิ้นปีนี้ เขาจะแจกโบนัสสักกี่เดือน <laughs> จะสู้ยุคลุงตู่ได้ไหมนะเพราะว่ายุคลุงตู่เนี่ยโอ้โห นะแจกโบนัสกันสนั่นหวั่นไหว นะครับ ไม่เชื่อลองย้อนไปดูได้ฮะใน TikTok นะเวลาแจกโบนัสนี่พนักงานก็จะโพสต์อวดกันนะ โอ้ยปีนี้โบนัส8เดือน11เดือนนะโอ้ยโพสต์อวดกัน ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้โพสต์อวดโบนัสหรือโพสต์อวดซองขาว นะครับไม่รู้จะได้โพสต์อวดอะไรตอนนี้นะ นะโพสต์อวดโอ้ตกงานอีกแล้วแย่แล้วเราชีวิตทำไมมันรันทดอย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะฮะ เอาต้องมาลุ้นกันนะอันนี้ขนาดแค่กลางปีนะ แค่กลางปียังต้องย้ายโรงงานยุบโรงงานกันขนาดนี้คือถ้ามันขายดีเขาคงไม่ยุบหรอกครับเขาคงจะขยายโรงงานไปเรื่อยใช่ไหม นะ เอาก็เป็นกำลังใจให้พนักงานโรงงานทุกท่านนะฮะก็ขอให้นะครับ อยู่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันทั่วหน้านะก็ยุคเศรษฐาก็ขอให้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าอย่าให้ตกงานกันเลยนะครับสงสารสงสารนะ แต่ตกงานเสร็จก็จะไปขายของก็ลำบากอยู่นี่ตลาดนัดก็เงียบนะ นะครับขายอะไรก็เงียบไปหมดช่วงนี้นะ โอ้ย เอานะ เศรษฐามก็ไม่สนใจหรอกเศรษฐามก็ไปซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์อย่างเดียวนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ